Food the Fast วันนี้เชฟอ๊อฟพาแอ่วเหนือทำเมนูข้าวซอยที่อร่อยจนดอยแตก เพราะมันคือสเต็กเนื้อข้าวซอยไข่ข้น น้ำข้าวซอยผมจะใช้ครีมเหลวอโรมากล่องสีแดง ช่วยเพิ่มรสชาติอร่อยหอมมันกลมกล่อม ให้ความ creamy เพิ่ม body ให้กับเครื่องดื่มและเบเกอรี่ ตามด้วยพริกแกงข้าวซอยครับ คนให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา และน้ำตาลมะพร้าว แค่นี้เราก็จะได้น้ำข้าวซอยที่เข้มข้นแล้วครับ ปรุงรสเนื้อด้วยเกลือพริกไทยแล้วนำมา sear ได้เลยครับ แล้วเราจะพักเนื้อไว้ก่อนนะครับ เรามาทำไข่ข้นสูตรที่ไม่เหมือนใครกันครับ ไข่ไก่ใส่ครีมเหลวอโรมาครับ น้ำข้าวซอยสูตรเข้มข้นของผมครับ เกลือเล็กน้อย ตีไข่ให้เข้ากัน ใส่ไข่ลงในกระทะได้เลยครับ คนให้เป็นไข่ข้นครับ texture นี้ไข่ข้นของเราได้แล้วครับ โปะไข่ข้นลงบนข้าวครับ top เนื้อลงบนไข่ข้นครับ ราดด้วยน้ำข้าวซอยครับ พร้อมเสิร์ฟ เมนูสเต็กเนื้อข้าวซอยไข่ข้น ข้าวไข่ข้นสุด create กินกับสเต็กเนื้อฉ่ำๆและน้ำข้าวซอยเข้มข้น อร่อยด้วยครีมเหลวอโรมา